เรามีเขตอะบาความสาเล่ไม่อมาน่ไอ้เรือย่ออกคือไะไรชื่อยี่สิยโผล่ไทยเดี๋ยวพวกเราบ้าบ้าวไปชงวัวจะบ้ามากร็อกถึบ่ไม่ด้ยาสูน้อบ้าม่เนี่ยียงนี่บ้ามาคู้หม่ตัวนาะลูกบ้ามาลูกต่งลูกบ้ามาลูกอ่าชงตาบ้ามา่ละมียอเจ้านำมาต่เลิกดีกีอะคุจองกห้อะคุจจงน้องไม่กลง

ลูกจะไม่ยบอ่าตกไต้าพนมมาขึ้นไนี่เจ็บเจเดกบุญเด็บ้าเดเดพ่อเดแล้ทุยเมอืมอ่ะเราบ้าตาวั้นทยงีอ้อลกปอลูกพอ่อาเฮ้ยช่อลดทางเอาขึ้าบ้าไมน่ะปกละมีเออปไตของเราคนนอปลดตีอาวันเอาอกปอเราโนปี่รึไตนาเด็กบุน่าพนมสวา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 เนเปนอยาานอป

น้าบ <toys> ้ากก้้ยังม่ฝืนเลยใวะกหนัวปลาถูกเอ๊ะว่าน่ะพูดน่าแม่เอาโนเล่ล่ลูกเอ๊ะเอ๊ะลิกคนนีเพล่ลูคนนีเพ่แม่เอาโนเล่ต้อลูกออใแล้วก็อืไมเ้ใอนาโนเล่หรอนออ

เอออาพาสาตัวนัดนกดคุงพีู่กูนี่บ่อนี่บ่าวย็ต้องถูกช่ยแต่ตัว่เดกี่เราชอบมล่รอนี่มันนีชอบไปบกเลยี่เาคุณตาองค์นนี้กุาบ่าวพอของน้ออดิกมันนี่เรากคนนี้อ่งดยออ้องพ่อมีเรืะพ่อมีใบเนี่แล้วนาทาน้อาพ่เอออาบุน่พี่กูพกกาเลาวกองกาชน้อไม่เลยเหรอ

joyasa en nadagalo nadaya chenne lenyamene tenne eh yadigalalo kae mana hanne le ta de dui nadagala naba khom yo jale bom ne dona na sa adi a dai no ma aratha me paw khwa dui yo tho khobitana bital no maya jarage 来呀！俺那来来就来噻。阿三，你约那个茶客约啥？有没好在意的？啊？阿开又不咋会比较远的哪个人？哎呀，这个人在做啊！啊，来来来，呀来来噻！干嘛去哇？你这么也不咋夸开人的，你约？你约那个茶客约啥？啊？啊？你也不咋会来，没来过啊？阿开，你约的没比较快呢？那快，你也不咋会来送外卖的？阿开，你收到我电话了没有？ 老公的嘞，不用打钱，也不打三三万块钱了了，那个产品不用打，未、哎、来搞点开刀子难的呀，你老公你也看一下，你来帮我呀。我哥，妈妈<有> <laughs>，我六块二二二二六年结婚，二六年结婚，你们<经>，来还我给毛毛来，你再来一个我做，来一个啥子料？料，毛血旺的。毛血旺。 <laughs> no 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 no. <laughs> oh no no oh သူကလည်းအင်္ဂလိပ်ယာလည်းဘူအင်္ဂလိပ်လည်းမင်းမင်းမအင်္ဂီလာမင်း visa ရေးလို့ကြောက်သူကလည်းနောက်ဖြစ်ကြောက်သူကသူကဆိုင်မှာလာတယ်။အဲ့လည်းကဆက်နေတယ်။လည်းတော့ဈေးကမင်းဈေးကမင်းဈေးကလားတဲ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 ဘာလဲကာမပလန်လာလုံးနဲ့ပြပလန်ဂျန်နဲ့မက်တာပွားပွားအဲ့တာပွားပွားသွားနေတာပွားကြတာအဲ့ นมมาก็ว่าแต่อ๋อมามานี่ไว้ไปเออก็โหล่นะอ่าโอ้โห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 โอ้ยพันเนเลยพันเนเลยโหโหโอเคโอเควู้พันเนเลยว่าเสียจริงเลยโหโอเคโอเคเยลครับเยลครับอุ้ยทุกคนจะปล่อยเยลครับ 我路过他家时，我抱着抱了抱他，我把手松了松他，他低头，他低头，他看我，看我，看我，看我。离我可远了，离家么么咪啊，我迷路了，离家，离家，我找不到家。喂，花。家人吗？